ต่อไปนะครับก่อนที่เราจะไปกันต่อนะครับผมจะไปในเรื่องของเอ่อการเทรดนะครับหรือการทำความรู้จักกับโปรแกรมเนี่ยผมอยากให้ทำให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับโครงสร้างราคาก่อนนะครับก็จะเรียนหลักๆเนี่ยคือราคาคืออะไรนะหลายๆคนนะสงสัยเข้าตลาดการลงทุนเนี่ยไอ้ตัวกราฟแท่งเทียนเนี่ยมันมาจากอะไรราคาคืออะไรราคาเคลื่อนที่ด้วยเหตุผลอะไร Open High Low Close นะครับผมราคาพวกนี้มันคืออะไรนะหลายๆคนสงสัย Time Frame คืออะไรความสัมพันธ์ระหว่างราคาและ Time Frame โอเคไหมครับทั้งหมดเนี่ยไปไขกระจ่างกันเลยครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ราคาคืออะไร ราคาเนี่ยมันคืออัตราแลกเปลี่ยนระหว่างสองสกุลเงินนะครับ ซึ่งแสดงมูลค่าของสกุลเงินหนึ่งเมื่อเทียบกับสกุลเงินหนึ่ง อันนี้ในบริบทของ Forex นะครับผม โอเค สมมุติว่าเรานะครับผมถือเงินของเอ่อบาทอยู่ใช่ไหมครับผมอ่าถือเงินบาทเนี่ย มันก็จะไม่มีกราฟราคาเกิดขึ้นนะครับผม ถ้าเราไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับดอลลาร์ โอเคไหมครับ สมมติว่าสามสิบบาท เออกราฟราคาเราขึ้นกับอะไรสามสิบบาท สามสิบบาทสี่สิบบาท ราคาของอะไรมันขึ้นตรงนี้ถูกไหมครับ แต่ว่าในอ่า Forex เนี่ยคือมันเป็นการมันเป็นสัญญาแล้วเป็น contract เปรียบเทียบกันระหว่างสองสกุลเงิน เช่น สามสิบ บาทเท่ากับหนึ่งดอลลาร์ หรือมองกลับกันหนึ่งดอลลาร์เท่ากับสามสิบ บาทอ่าตรงนี้แหละครับ อันนี้คือราคานะครับผม เวลาจะไปซื้อคู่เงินไหนเช่นเอ่อร้อยบาทเท่ากับสามร้อยเยนอ่าสมมตินะร้อยบาทเท่ากับสามร้อยเยนเวลาเราจะแลกไปไหนมาไหนเนี่ยครับก็คือราคาอ่านี่คือราคาในความหมายของ Forex นะครับผมอ่าในกราฟของราคาที่เรากำลังเปรียบเทียบกันอยู่มันคือการเปรียบเทียบ หรือถ้าเกิดว่าในตลาด Forex มันมี asset ต่างๆ เช่นน้ำมัน มันก็จะเป็นการเปรียบเทียบดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับผมหรือถ้าเกิดเป็นทองมันก็จะเป็นราคาทองต่อออนซ์ ราคาทองดอลลาร์ต่อออนซ์ว่าเฮ้ยราคานี้มันคือเท่าไหร่ดังนั้นมันคืออัตราแลกเปลี่ยนนะครับผมอ่าราคาคืออัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งเราเนี่ยคือสมมุติขึ้นมานะครับผมโดยที่จะมาจับคู่ แข็งอ่อนของแต่ละสกุลเอาเอาเอาให้เรารู้เรื่องของสภาพเศรษฐกิจ เอาให้เรารู้เรื่องของเอ่อสภาวะทางการเงินนะครับผมตอนนี้อ่ะนี่คือความหมายของราคานะครับ ต่อไปครับความสำคัญของราคานะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆอ่ะราคาเป็นข้อมูลที่สำคัญที่สุดในการเทรด Forex เลยนะครับ เพราะว่าเอ่อนักเทรดนะครับผมจะต้องเอ่อใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับผมก็ตามหรือเอ่อใช้การวิเคราะห์พวกปัจจัยพื้นฐานก็ตามเนี่ยคือเพื่อคาดการณ์ทิศทางการเคลื่อนไหวของราคานะครับต่อไปซึ่งราคาเนี่ยแหละมันก็คือเขาเรียกว่าตัวบ่งบอกอ่าอนาคตด้วยนะครับ ถามว่ามันดูอะไรได้อีกนะครับผมนอกจากเอ่อตัวของการเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันยังดูปัจจัยนะครับดูสภาพเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆได้นะครับ อย่างผมขอสมมุติว่า ตัวของเอ่อเยนนะครับสกุลเงินเยนเนี่ยเออเป็นสกุลเงินที่อ่อนมานานมากแล้วนะครับผมเหตุผลเพราะว่ามันมีการตรึงนโยบายดอกเบี้ยนะครับผมที่ไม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 ่ได้อัพดอกเบี้ยไปตามอเมริกานะครับเงินก็ไหลออกนอกประเทศรัวๆเลยนะครับทำทำให้กราฟ ยู เจ ในช่วงสภาวะนั้นที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยก็คือเอ่อปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมช่วงประมาณเดือนกรกฎาเนี่ยอย่างคู่เงินประเภท ยู เอส ดี เจ พี วาย นะครับผมก็ค่อนข้างอ่อนมานานมากๆครับอ่อนมาแบบหลายปีแล้วนะครับผมก็มันมันก็สามารถบ่งบอกได้นะครับ ดังนั้นเวลาเทรด Forex เนี่ยนะครับใครที่มีความรู้เรื่องการวิเคราะห์เทคนิคบวกกับปัจจัยพื้นฐานเนี่ยก็จะค่อนข้างได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับผมอ่าโอเคไหมประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่รู้นะครับจะไม่สามารถเทรดได้เพราะจริงๆในโลกของการลงทุนเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เรื่องของแบบปัจจัยทางเทคนิคหรือปัจจัยพื้นฐานเนาะเออนะครับผมประประประมาณนี้นะครับผมไปต่อนะ ต่อไปครับเอาแล้วราคาเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยเหตุผลอะไรทำไมราคาถึงมีการขึ้นและราคาถึงมีการลงนะครับราคาในตลาด Forex เนี่ยเคลื่อนที่ด้วยสองปัจจัยหลักนะครับแน่นอนมันมันต้องเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่ออุปสงค์และอุปทานอย่างแน่นอนนะครับผมโดยที่หนึ่งนะครับผมอ่าหนึ่งเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยปัจจัยพื้นฐานหรือ fundamental สองนะครับเคลื่อนที่ด้วยปัจจัยทางเทคนิคครับผมมาเรื่องแรกกันก่อนครับปัจจัยพื้นฐานอันนี้ผมสมมุตินะจริงๆมันแบบมีหลายๆอย่างอ่ามากกว่านี้อีกเยอะเลยครับก็คืออัตราดอกเบี้ยครับธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยมีนโยบายการเงินที่แตกต่างกันโดยการปรับขึ้นหรือปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยส่งผลทำให้เงินนะครับผมไหลเข้าไหลออกนะครับเอ่อผมสมมุติง่ายๆเช่นสมมุติว่าตอนนี้ธนาคารกลางของประเทศไทยเนี่ยให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดห้า ถูกไหม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คุณฝากธนาคารคุณได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเงินไปฝากอเมริกาตอนนี้มันจะได้ประมาณ ห้าจุดห้า คำถามคือโอ้โหมันเสี่ยงน้อยกว่าหุ้นไทยค่ะคือพันธบัตรนะผมหมายถึงพันธบัตรนะแบบทั้งพันธบัตรทั้งแบบเงินฝากธนาคารเนี่ยมัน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 มีความเสี่ยงที่ต่ำกว่าเนาะคือแน่นอนครับหลักการความเสี่ยงคือพันธบัตรเนี่ยความเสี่ยงต่ำกว่าหุ้นชัดเจนหุ้นสามัญชัดเจนอยู่แล้วนะครับดังนั้นเงินไหลๆออกจากประเทศไทยนะครับผมแล้วก็ไปถือพันธบัตรอเมริกานะครับมีความเสี่ยงต่ำกว่าและดอกเบี้ยสูงกว่านะครับอันนี้คือปัจจัยถึงที่ทำให้เงินอ่อนลงหรือแข็งขึ้นนะครับผมนะอัตราดอกเบี้ยสองครับคือภาวะเศรษฐกิจนะครับผมก็คือตัวเลขเศรษฐกิจเช่น จี ดี พี อัตราเงินเฟ้ออัตราการว่างงานดุลการค้าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคล้วนมีผลต่อความแข็งแกร่งของสกุลเงินนั่นเองนะครับผมเสถียรภาพทางการเมืองนะครับความความมั่นคงทางการเมืองและความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศเนี่ยก็มีผลต่อค่าเงินเช่นกันนะครับตรงนี้ก็ เรียกว่าหลายๆคนนะครับผมก็คงเคยผ่านแบบประสบการณ์นะครับต่างๆนานามาแล้วเนาะเช่นแบบการเมืองในไทยหรือในต่างประเทศเนี่ยมันส่งผลต่อสกุลเงินจริงๆนะครับผมว่าต่างชาติเนี่ยเขาจะมีความเชื่อมั่นในการเข้ามาลงทุนในไทยเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ทางการเมืองด้วยนะครับผมแล้วก็และก็ข่าวและเหตุการณ์สำคัญต่างๆนะครับคือข่าวที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจและการเมืองเช่นการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจการตัดสินใจของธนาคารกลางแล้วก็เหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมืองนะครับสามารถส่งผลทำให้สกุลเงินผันผวนอย่างเช่นสงครามนะครับผมในประเทศแบบยูเครนรัสเซียนะครับผมส่งผลต่อทองคำแน่นอนหรือจะเป็นข่าวเรื่องพี่จีนนะครับผมเก็บตุนนะครับผมทองคำมาตลอดแบบสองปีนะครับผมอันนี้ส่งผลต่อราคาทองคำถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เขาประกาศเลิกเก็บนะครับอย่างเช่นตอนนี้ที่ที่ผมอยู่ข่าวนะปัจจุบันเนี่ยเขาประกาศไม่เก็บเพิ่มแล้วนะครับทำให้ตอนนี้ทองนะครับผมก็ลงมานะครับผมลงมาระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังมีแรงซื้อนะครับผมเพราะว่าด้วยปัจจัยทางเศรษฐกิจแล้วก็ปัจจัยทางการเมืองต่างๆโอเคไหมครับประมาณนี้นะครับและนี่คือเรื่องของปัจจัยพื้นฐานนะครับผม สองนะครับผมก็คือปัจจัยทางเทคนิคปัจจัยเทคนิคเนี่ยเราพูดถึงเรื่องกราฟแล้วนะครับเจ้าใหญ่ในตลาดนะครับผมที่หลายคนพูดถึงนะครับผมเจ้าเข้าซื้อเจ้าเข้าซื้อจริงๆนะครับผมไม่มีใครนะครับ control ตลาด Forex ได้และนี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของมันนะครับอาจจะ control ได้แบบอย่างช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีเรื่องของรัฐบาลกลางของญี่ปุ่นนะครับผมได้ทำการอัดเงินนะครับผมลงมาในระบบทำให้มันมีกราฟหนึ่งแท่งเทียนนะครับผมที่ยาวมากๆนะครับแต่ก็ตรึงราคาได้แป๊บเดียวนะครับก็กลับไปแล้วนะครับส่งผลให้ตอนนั้นนะครับผมก็ขาดทุนนะครับผมไปหลายพันล้านอยู่นะครับผมทีนี้นะครับผมปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยก็มันมีหลายส่วนครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า Forex เนี่ยคือทาง สถาบันทางการเงินก็ลงมาเทรดนะครับผมดังนั้นก็แน่นอนครับนอกจากเขาดูสภาพเศรษฐกิจแล้วเขายังดูปัจจัยทางเทคนิคด้วยนะครับผมแน่นอนครับก็มีแนวรับแนวต้านนะครับผมก็คือเป็นระดับราคาที่สำคัญนะครับที่มันเคยเอ่อเป็นแนวที่มันเด้งกลับอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รูปแบบกราฟนะครับ chart pattern แล้วก็ตัวชี้วัดทางเทคนิค indicator นะครับทุกอย่างมีผลนะครับผมทำให้ราคามันขึ้นลงหมดอ่ะรายย่อยเนี่ยครับผมอ่าต้องพูดว่า ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยนะครับผมคืออย่างพวกเราเทรดเนี่ยพวกเรารู้สึกว่ามันไม่กวนตลาดถูกไหมแต่ว่าถ้าแบบเงินนะของรายย่อยในโลกเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับผมมันก็เรียกว่ามีผลนะครับผมต่อราคาเช่นกัน ดังนั้นนะครับผมราคานะครับผมของตลาด Forex นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคู่เงินใดๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการที่มันขึ้นหรือลงหรืออะไรเงี้ยล้วนมีปัจจัยทั้งสิ้นเลยนะครับผมดังนั้นตรงนี้นะครับผมก็คือสรุปง่ายๆว่าราคาเคลื่อนไหวจากแบบเรื่องแบบนี้นะครับผมโอเคไหมต่อไปครับผมเรื่องของโครงสร้างราคาบ้างล่ะโครงสร้างราคาเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนก็คือตอนนี้เรากำลังจะไปเรียนกันนะเรื่องของเอ่อแท่งเทียนนะครับผมหรือราคาว่ามันขึ้นลงจากอะไรนะครับผมต้องเรียนทุกคนอย่างนี้ก่อนครับว่าตรงนี้ที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ยมันเรียกว่า candle นะครับ candle เนี่ยมันก็คือแท่งเทียนเนาะมันแปลว่าแท่งเทียนนะครับผม แท่งเทียนตรงนี้นะครับผมมันเป็นการเก็บนะครับผมสถิติราคานะครับผมเก็บสถิติราคาแล้วประมวลผลนะครับผมทำให้ประวัติศาสตร์นะครับมันอยู่ในหนึ่งแท่งเทียน อ่ามันอยู่ในหนึ่งแท่งเทียนนะนะครับโดยตรงนี้นะครับกรอบเวลาทั้งหมดที่มากำหนดว่ามันเป็นเอ่อราคาในช่วงเวลาไหนคือสิ่งที่เรียกว่า time frame อ่า เช่น time frame หนึ่ง เอช นะครับผมความหมายนะครับผมคือหนึ่งชั่วโมงนะ time frame หนึ่ง เอช เนี่ยหมายความว่าหนึ่งแท่งเทียนเนี่ยมันเก็บนะครับผมมันเป็นกรอบเวลาที่เก็บสถิติ มันเป็นกรอบเวลาที่เก็บพฤติกรรมนะครับผมในหนึ่งชั่วโมงนั้นไว้ว่าราคานะครับผมมีการ เปิดนะครับชั่วโมงที่กี่บาท มีการ highest price หรือราคาสูงสุดที่กี่บาท lowest price ราคาต่ำสุดที่กี่บาท แล้วก็ราคาปิดชั่วโมงนั้นที่เท่าไหร่ พูดก็พูดเถอะนะครับผมจะเห็นได้ว่าตัวของอะไรครับ แท่งเทียนเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันเป็นตัวเก็บเลยเนาะเออ มันเป็นตัวเก็บรายละเอียดนะครับผมอ่าของราคานะครับผมใน time frame นั้นๆเอาไว้ว่างั้นก็ได้นะครับ ทีนี้ราคาที่ผมอยากจะให้ทุกคนดูมันมีอยู่สี่ราคาครับก็คือหนึ่งนะครับผมราคา Open นะครับผม ราคา Open เนี่ยนะครับผมก็คือราคาเปิดอ่าราคาเปิดหมายความว่าใน time frame นั้นนะราคามันเปิดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ close อ่านะครับผมก็คือราคาปิด ราคาปิดก็คือราคาปิดอยู่ที่ปลาย time frame นั้นๆน่ะเช่นถ้าเป็นหนึ่งชั่วโมงก็คือปิดปลายชั่วโมงอ่ะนะครับผมมันปิดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคา highest price นะครับผม อ่า high นะครับผมก็คือราคาสูงสุด แล้วก็อะไรครับ low นะครับผมแล้วคือคือราคา ต่ำสุด แบบนี้โอเคไหมครับ low คือราคาต่ำสุดอ่านะครับ ทีนี้นะครับมันมีความสำคัญแล้วมันมีพฤติกรรมยังไงกับแท่งเทียน bullish กับ bearish candle ล่ะครับเออจริงๆแท่งเทียน bullish เนี่ยมัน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 เป็นตัวแทนของราคานะครับผมที่มัน ขึ้นสูงอ่านะครับผมแล้วก็ bearish เนี่ยเป็นราคาที่ลงต่ำนะครับผมหรือแท่งแดงมีแนวโน้มไปขาลงนั่นเอง เหตุผลเพราะว่าอะไรครับ ถ้าแท่งเขียวเนี่ยนะครับผมราคาเปิดนะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ครับเราเรียกว่าตัว body นะครับผม body และนี่ก็เราเรียกว่าไส้เทียนนะครับนี่เป็นเรียกว่าตัวเนื้อเทียนอันนี้เรียกว่าตัวไส้เทียนนะครับ อ่าซึ่งเอ่อราคาเปิดเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่า open นะครับผม อ่าแล้วราคาปิดเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ข้างบน หมายความว่าไงครับ หมายความว่าตัวกราฟแท่งเขียวตรงนี้มันแสดงถึงศักยภาพของราคาไม่ว่าจะเป็นคู่เงินอะไรเนี่ยในชั่วโมงนั้นๆเนี่ยนะครับในชั่วโมงใน time frame นั้นๆเนี่ยมันมีศักยภาพที่จะขึ้น คือในชั่วโมงนั้นๆเนี่ยราคาเปิดเนี่ยมันอยู่ต่ำแล้วราคาปิดเนี่ยมันขึ้นไปปิดราคาได้ที่สูงกว่าราคาเปิด เออนี่แหละครับคือความหมายของ bullish candle หรือก็คือราคาปิดมากกว่าราคาเปิดนั่นเอง ส่วนไส้เทียนความหมายครับของมันเนี่ยตัวไส้เทียนความหมายของมันก็คือราคาสูงสุด หรือตัว high นะครับราคาต่ำสุดเนี่ยก็คือตรงนี้หรือตัว low ซึ่งก็จะเหมือนกันนะครับทั้งแท่งเขียวแท่งแดงไม่ไม่เกี่ยวนะครับแท่งเขียวแท่งแดงเนี่ย high อยู่บนหมดนะครับ แล้วก็ low อยู่ล่างนะครับผมแต่แท่งเขียวกับแท่งแดงจะแตกต่างกันตรงที่ถ้าแท่งแดงเนี่ยคือราคาเปิดมันอยู่ข้างบนครับ อ่าราคาเปิดมันอยู่ข้างบน อ่าแล้วแล้วในชั่วโมงนั้นนะครับพฤติกรรมราคาเนี่ยมันมีแนวโน้มขาลง แล้วมันทำให้อะไรครับ ตัวราคาปิดเนี่ยมาอยู่ข้างล่างอ่าอย่างเงี้ยครับตัวราคาปิดมาอยู่ข้างล่าง สิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนเห็นไหมครับ มันแตกต่างกันตรงไหนครับ นี่ครับ open ล่างปิดบน อันนี้ open บนลงมาปิดล่าง เนี่ยมีแนวโน้มขาลงก็เลยกลายเป็นแท่งแดงเท่านี้นะครับผม นี่คือลักษณะของ bullish candle และ bearish candle โอเคไหมครับ ตรงนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับ แท่งเขียวคือราคามันขึ้น แท่งแดงคือราคามันต่ำลงนะครับ หรือลดลงนั่นเองนะครับผม อ่า นี่คือโครงสร้างราคานะครับสี่ราคาที่ทุกคนต้องจำนะครับ open high low แล้วก็ close ครับ โอเคนะครับ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้เรื่องของ time frame คืออะไรนะครับผม แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรนะครับ โอเค เราเปิดนะครับผมไปดูใน เอ็ม ที โฟร์ กันเลยครับอ่ะตอนนี้เรามาอยู่ในตัวของ MetaTrader โฟร์ นะครับผม แล้วก็ผมต้องการจะปิดหน้าจอนะครับ ปิดหน้าจอคู่เงินอื่นนะครับ ให้เหลือคู่เงินเดียวก็คือคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี แบบนี้ก็ได้นะครับผม อ่ะผมขอเปิดแบบนี้นะ อ่า นะครับผมนี่ก็คือคู่เงิน อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับผม อ่าประมาณนี้ อ่าทีนี้นะครับ หลายคนนะครับ ผมหลังจากที่เปิดคู่เงินมาแล้วนะครับ ผมตรงนี้ของผมผมผมกดซูมนะ กดซูมตรงนี้ครับ อ่าหลายๆคนนะครับผมเนี่ยผมกดซูมมาทุกคนอาจจะอยากกดตามผมนะกดตรงนี้นะกดซูมเข้าซูมออกนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าตอนนี้แท่งเทียนของเรานะครับ ผมมันเป็นเขาเรียกว่าตัวของ bar chart นะครับ bar chart เนี่ยจะไม่เหมือนกับตัวของเอ่อ candlestick นะครับผมเพราะว่า bar chart เนี่ยเอ่อมันจะไม่ได้มีตัวของเนื้อเทียนให้ดู แต่ว่าความหมายของ bar chart นะครับคือซ้ายเป็นราคาเปิดเสมอนะครับมันมันจะไม่ได้บอกแท่งเขียวเนี่ยนะครับเนี่ย bar chart จะเป็นอย่างนี้ อืม ซึ่งซ้ายเนี่ยนะครับผมซ้ายเนี่ยคือเปิดเสมอ ซ้ายเนี่ยคือราคาเปิด ขวาเนี่ยคือราคาปิดเสมอนะครับผม อ่า นี่คือ open อันนี้คือ close อ่าแบบนี้นะครับ open แล้วก็ close อ่าประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยนะครับผมทำให้มันเกิด เอ่อ คือคือคือมันก็เป็นเอ่อ bar chart เนี่ยก็เป็นหลาย ๆ คนก็ชอบใช้นะครับผมผมจริงๆผมส่วนตัวก็ชอบใช้ bar chart นะ แต่ว่ามือใหม่ในตลาดเนี่ยที่แบบขี้เกียจดู bar chart อยากดูสีมากกว่านะครับผมก็จะมีวิธีการเปลี่ยนสีให้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกัน อย่างแรกนะครับ การเปลี่ยนตัวของ bar chart เนี่ยนะครับ เราก็ต้องเข้ามาเปลี่ยนตรงนี้ครับ ทุกคนดูที่ top bar ด้านบนครับ อ่า ตรงนี้เห็นไหมอ่า ตอนนี้นะครับ มันคลิกไปที่ด้านซ้ายอยู่นะครับ ให้คลิกมาที่ตรงกลางครับ พอคลิกมาที่ตรงกลางนะมันก็จะมีอ่าสีของแท่งเทียนนะครับ ผมเนี่ยสีของแท่งเทียนให้ดูแบบนี้เนาะในนั้นครับเรากดคลิกขวานะครับเนี่ยนะสมมติว่าทุกคนกดมาเป็นแท่งเทียนแล้วนะถ้าเกิดว่าทางขวาเนี่ยก็จะเป็นเส้น line chart นะ line chart เนี่ยคือเอาราคาปิดมาพอตนะครับเอาราคาปิดของทุกแท่งมาพอตนะครับผมโอเคไหมดังนั้นเราก็กดแท่งกลางนะครับ มันจะเรียกว่า candlestick นะครับผมก็คือตัวของแท่งเทียนนั่นเองนะครับผมทีนี้เราก็คลิกขวานะครับผมมาที่ property นะครับผมคลิกขวาก็มาที่ property ตรงนี้เนาะโอเคพอคลิกขวามาที่ property เสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะมีหน้า color กับ common ตรงนี้นะครับเราก็กดมาที่ color ครับอ่า color ตรงนี้เราก็เปลี่ยนสีตัวแท่งได้เลยครับ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากทำนะครับผมก็คือผมจะเปลี่ยนนะครับผม bar up เป็นเขียวแล้วก็ bar down เป็นแดงเนาะดังนั้น bar down เนี่ยผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับนอกจาก bar down ผมจะเปลี่ยนสีแดงแล้ว ผมยังต้องเปลี่ยนตัวเอ่อ bear candle นะครับ bear candle เป็นสีแดงด้วยตรงนี้นะครับเปลี่ยน bar down กับ bear candle เป็นสีแดงนะครับผมอ่าแล้วก็เอ่อ bull candle ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับเป็นสี lime ก็ได้ครับเป็นสีแบบนี้อ่ะแล้วกดโอเคครับจริงๆเปลี่ยนสีได้เยอะมากๆเลยนะครับผม volume ask line เปลี่ยนสีได้หมดนะครับอ่ะก็ได้แท่งเขียวแท่งแดงตรงนี้นะครับ ก็ง่ายต่อการเรียนการสอนนะครับผมโอเคไหมอ่ะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับตอนนี้นะครับผมอ่าผมอ่ะเดี๋ยวนี้เป็นแบบสอนข้ามไปนิดนึงนะผมต้องการจะ save template นี้ไว้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมอ่ะถ้าเปิดชาร์ตราคาใหม่นะครับสมมติว่าผมเปิดชาร์ตราคาใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมก็อยากจะให้มันเป็นเขียวกับแดงเนี่ยแล้วผมอ่ะมันไม่มี template ไงสิ่งที่ผมทำก็คือผมต้องนั่งไล่เปลี่ยน property ทั้งหมดเลยนะครับผมว่าอันนี้เป็นอะไรเงี้ยมันไม่ไหวนะดังนั้นนะครับวิธีการ save template นะครับผมก็มาที่หน้านี้เนาะอ่ะมาที่หน้า E U R U S D ที่เราเปลี่ยน template ไปเมื่อกี้นะครับผมมาแล้วนะครับผมให้กดที่ปุ่มนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ กดที่ปุ่มนี้ครับ มันจะมีคำว่า save template load template remove template นะตัวนี้ให้เรากด save template เอาไว้ครับ การ save template เนี่ยมันก็คือจะการเป็นการบันทึกนะครับผมสีที่หน้าจอของเรา indicator EA ที่หน้าจอของเราเนี่ยพอเวลาเราไปเทรดนะครับผมหรือว่าไปแบบเอ่อโหลด template ใส่คู่เงินอื่นๆมันก็จะมาเป็น template นี้เลยครับ ผมจะตั้งชื่อ template ของตัวเองว่าเป็นอะไรดีครับผมเอ่อ candle Candle normal เนาะ แบบนี้นะครับผม ทีนี้นะครับผมผมก็มาที่หน้า AutoCAD นะครับผมที่ผมเปิดเมื่อกี้เนาะแล้วก็กดตัวเดิมเลยครับผมแต่มันเราไม่ได้กด save template นะเรากด load template ครับ พอกด load template เนี่ยเราก็กด double click นะครับผมที่ตัว candle normal ได้เลยครับ อ่าแบบนี้นะครับผมเห็นไหมก็จะมีแบบ ตัวของ อ่าสี candle มาแล้วนะครับผมอันนี้คือวิธีการใช้งานนะครับผมตัวของ template คร่าวๆนะครับ ทีนี้นะครับพอเราเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่ามันมีแท่งเขียวแท่งแดงเต็มไปหมดเลยนะครับ แท่งเขียวก็คือเป็น bullish นะครับแท่งแดงก็คือเป็น bearish candle โอเคไหมครับ ทีนี้นะครับผมลำดับต่อไปผมจะสอนเรื่อง time frame นะครับ time frame คืออะไรครับ time frame เนี่ยมันคือกรอบเวลานะครับ มันคือกรอบเวลาที่เราสามารถเก็บประวัติของราคานั้นๆ เอาไว้ได้นะครับ เช่นเอ่อ time frame คือตรงนี้เวลาเราเปลี่ยน time frame นะครับผมเราเปลี่ยนตรงนี้โอเคไหมครับอ่าประมาณนี้เนาะ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า อะไรพวกนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูความหมายของ time frame กันนะครับ time frame อ่ะที่อย่างที่ผมบอกมันเป็นกรอบเวลานะครับผม ตอนนี้เราเอ่ออิงอยู่ที่นะครับ กดอยู่ที่ time frame เอช วัน นะครับ เอช วัน เนี่ยความหมายก็คือมันเป็นกรอบเวลา หนึ่ง ชั่วโมงครับ ใน หนึ่ง แท่งเนี่ยจะเป็นตัวแทนของกราฟราคา หนึ่ง ชั่วโมง แสดงว่าในชั่วโมงนั้นๆเนี่ยมันมีราคาเปิดอยู่ที่เท่านี้อ่านะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เท่านี้ ราคาสูงสุดอยู่ที่เท่านี้เดี๋ยวผมเปิดเนี่ยราคาเปิดอยู่ที่เท่านี้ นะครับผมราคาปิดอยู่ที่เท่านี้ ราคาสูงสุด แล้วก็ราคาต่ำสุดอยู่ที่เท่านี้ มันคือประวัติศาสตร์ของ หนึ่ง ชั่วโมงครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็น time frame หนึ่งนาทีจะเกิดอะไรขึ้นครับ time frame หนึ่งนาทีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวตัวไวเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกรอบเวลาของ หนึ่ง นาที ตัวแท่งเทียนตัวนี้จะเก็บประวัติศาสตร์นะครับผมจะเก็บประวัติของราคาเอาไว้ หนึ่ง นาทีครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวแทนของนาทีปัจจุบันเลยนะครับผมนาทีปัจจุบันก็คือเอ่อหกโมงสิบสามนาทีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Data ของนาทีปัจจุบัน แต่นะครับผมถ้าเป็นแท่งก่อนหน้าก็จะเป็นหกโมงสิบ สิบ สิบสองอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเรามา time frame day ครับ time frame day เนี่ยก็คือเอ่อหนึ่งแท่งนะครับผมจะเก็บประวัติศาสตร์นะครับผมจะเก็บประวัติศาสตร์เนี่ยของอะไรครับ อ่าของหนึ่งวันเอาไว้นะครับผมเห็นไหมเนี่ยอันนี้คือสี่ชั่วโมงนะครับนี่คือ เอช โฟร์ นะครับผมแล้วก็อันนี้คือหนึ่ง day นะครับว่าจะเก็บประวัติของนี้ไว้นะครับผมโอเคไหมครับแบบนี้ เออนะครับอย่างสี่ชั่วโมงเนี่ยหนึ่งแท่งก็เท่ากับสี่ชั่วโมง ทีนี้มันมีความสัมพันธ์กันยังไงล่ะแต่ละ time frame ครับต้องบอกก่อนว่ายิ่ง time frame เล็กมากๆนะครับผมเอ่อสัญญาณหลอกก็จะยิ่งเยอะสัญญาณหลอกคืออะไรครับเขาเรียกว่าตัวชี้วัดทางเทคนิคเนาะ indicator คือตัวชี้วัดทางเทคนิคนะครับเช่น moving average หลายๆคนเคยได้ยินมานะครับผมเป็นเส้นตรงเป็นเส้นค่าเฉลี่ยอะไรเงี้ยอ่ะ เมื่อกราฟมันเยอะครับเอ่อค่าเฉลี่ยเนี่ย คือเขาเรียกว่ามันมันมันก็เป็นไปตามที่เรากำหนดนะครับผมว่าจะเอาเส้น period เท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเรายิ่งใช้ time frame นะครับผมที่มี period น้อยเนี่ยราคามันเปลี่ยนแปลงไปไวมาก แล้วราคานะครับแต่ละแท่งเทียนมันอาจจะไม่เกิดนัยสำคัญนะครับผมเช่นบางคนเนี่ยเอ่อเทรดด้วยพฤติกรรมราคานะครับ doji เทรดด้วย reversal bar อย่างเงี้ยหนึ่งนาทีในเทรดไม่ได้นะครับผมสัญญาณหลอกมันเยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่านะครับผมใน time frame ที่มันสูงขึ้นมาครับ time frame ห้า ห้า เอ็ม คืออะไรครับ Time Frame เอ็ม ห้า นะครับผมก็คือการที่เรารวมนะครับผมเอ่อหนึ่งนาทีห้าแท่งนะครับผมอ่ะเอาไว้ในห้านาทีหนึ่งแท่ง Time Frame เอ็ม สิบห้า คือห้านาทีนะครับผมสามแท่งนะครับผมรวมเป็นแท่งสิบห้านาทีหนึ่งแท่ง ดังนั้นนะครับกราฟเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงกันอ่ะตรงนี้ผมอ่ะซูมออกนะทุกคนเห็นไหมครับผมว่ามันก็จะเป็นกราฟรูปแบบนี้ อ่ามันก็จะเป็นกราฟรูปแบบนี้ครับ อ่าเห็นไหมถ้าผมไปใน time frame เอ็ม ห้า ครับกราฟรูปแบบเนี้ยก็ยังมีอยู่แต่ว่าต้องซูมเข้าไปหน่อยแท่งเทียนก็จะน้อยลงเห็นไหมครับก็จะมีกราฟรูปแบบ W อย่างเงี้ยอยู่ ถ้าเป็น เอ็ม สิบห้า ครับ กราฟรูปแบบ W ตรงนี้ก็ยังอยู่นะแต่ว่ามันก็ใช้แท่งน้อยมากๆแล้วนะครับถ้าไป time frame เอ็ม สามสิบ ครับโอ้โหกราฟรูปแบบ W นี่แทบจะไม่มีให้เห็นละเห็นไหมครับผมเนี่ยครับคือ time frame ยิ่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ยไอ้ W เนี่ยไม่มีแล้วนะครับหรือตัว V ตัวเดียวนะครับผมแบบเนี้ยนะครับยิ่ง time frame สูงนะครับผมอ่ายิ่ง time frame สูงเนี่ยเขาเรียกว่าข้อมูลกราฟนะครับผมก็สำหรับผมก็ยิ่งน่าเชื่อถือนะครับผมอย่างที่บางบางทีนะครับผมอ่าถ้ามาจากสายตลาดหุ้นในลุงโฉลกบอกว่านี่ต้องเทรดเกินแบบเอ่อเอ่อ time frame หนึ่ง day ขึ้นไปนะครับก็คือแบบเอ่อลุงโฉลกก็จะเอ่อเป็นแนวแบบว่า swing trade นะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับผม เอ่อหนึ่ง day ขึ้นไปแล้วก็แบบเอ่ออาจจะถือยาวอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าเทรดเดอร์ในตลาด Forex นะครับผมจริงๆก็มีค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับผมว่าเทรดเดอร์ในตลาด Forex มีอะไรบ้างนะครับใน part หน้าประมาณนี้นะครับผมทีนี้อ่ะเราไปต่อกันเลยนะครับผมอันนี้นะครับก็คือความสำคัญของ time frame โอเคไหมครับผมอันนี้คือความสำคัญของ time frame นะ อ่าประมาณนี้ครับผม